Vlog ในวันนี้ครับ เดี๋ยว ADBIG จะพาไปดูคอมราคา เก้าแสน บาท นัดกับพี่เอ Compute and More ไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องประกอบเครื่องแพงขนาดนี้ ใช้การ์ดจอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ สี่ใบเลยพ่อคุณ โอ้โห มันโหดจังวะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องนี้หน้าตาเป็นยังไง แล้วเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ตามไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Compute and More นะครับ ที่ Palladium นัดพี่เอเจ้าของร้านไปแล้ว ก่อนอื่นล้างมือกันสักหน่อย เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคนครับ ไม่ได้มาร้านคอมนานมากๆตั้งแต่โควิดเลยฮะ นี่ไงเครื่องของเรานะครับ พี่เอสวัสดีครับ
อ้าวบิ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลัง set up อยู่เหรอพี่
ฮะตรวจเช็คเครื่องนิดนึงเพราะว่า
โอ้โหเป็นไงสบายดีนะครับพี่
สบายดีฮะเขาต้อง safe นะดูช่วงนี้
ช่วงนี้
อันตรายจากโควิดก็เยอะเนาะ
ลูกค้าเยอะไหมพี่ช่วงนี้
คือตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาทางออนไลน์กับ Facebook
อื
ทางโซเชียลของเราค่อนข้างเยอะ
ม เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่อาจจะมาเดินหน้าร้านอะไรกัน
โดยสิ้นเชิงเลยโดยสิ้นเชิงเลยแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะคุยกันเสร็จแล้วก็จะมาดูดูเสร็จแล้วก็จะจับแล้วให้เราไปส่งครับ
อืม เหมือนเครื่องนี้ไหมพี่ที่เก้าแสน
ใช่ใช่เกือบเกือบล้านเนาะเก้าแสนกว่าครับ
เกือบเกือบล้านเก้าแสนกว่าด้วย
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของเครื่องนี้เขาเขาเดินมาหน้าร้านหรือเปล่า หรือว่าทักหรือโทรมาหรือยังไงครับพี่
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นความภูมิใจและดีใจเนาะที่ทางทางทางเราเปิดเว็บไซต์มา
อืม
inbox เฟซบุ๊กลูกค้า inbox เข้ามาคุยทางเนี้ยทางโซเชียลของเราเนี่ยเครื่องนี้คุยกับทาง Facebook เป็นหลักเลย inbox คุยกัน
อ๋ออ๋อ inbox ในเพจคุยเลยนะ
ในเพจคุย
ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาอะไรกัน
ไม่ได้เห็นหน้าเลย
โอ้โห นี่เครื่องไม่ใช่ไม่ใช่แบบเครื่องสองหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่
นี่เครื่องเก้าแสน inbox มาเลยแสดงว่าเขาไว้วางใจทางร้านมาก
ใช่ฮะ ส่วนฮะส่วนส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่ก็จะไว้วางใจเราเชื่อใจเราครับผม
อืม แล้วก็เครื่องนี้หน้าตา อันนี้คือ
มันมัน
ที่ละ
มันอย่างนี้
ครับพี่
คือเครื่องเนี้ยกว่าจะคุยกันเสร็จจบสเปคเนี่ย
ครับ
เกือบสองเดือนนะ
อ่ะสองเดือน
ใช่พอคุยกันพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยมันต้องมาวางแผนในการจัดการเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนอุปกรณ์ทั่วไปเหมือน
โอ้ ผม อืมอ๋อคือต้องบอกว่า part มันไม่สามารถที่จะอ่าบอกเจ้าวันนี้แล้วก็ประกอบได้เลยไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้ครับผม
ถือว่าอลังการมากผมเคยใช้เคสตัวนี้อยู่
ครับ
สองคน สองคนแบกนะฮะ
<laughs>
แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้เคสมันจะใหญ่แต่บิวขึ้นมามันก็ดูเต็มเนาะ
ใช่ใช่
องค์ประกอบหลายๆอย่าง
ใช่
ตัวนี้ ซี พี ยู เขาใช้เป็นอะไรครับพี่เอครับ
ตัวนี้นี่พี่กำลังเช็ค ซี พี ยู อยู่พอดีเลย
โอ้โห อ๋อนี่ไง Ryzen
นี่ฮะ ใช่สามเก้าตัวนี้ใช้สามเก้าเจ็ดห้า
Threadripper
Threadripper Pro
สามเก้าเจ็ดห้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ นี่คือปกติเนี่ยอย่างผมรีวิวเองหรือว่าดูลูกเพจก็ไม่เคยเห็นใครเขาใช้กันตัวนี้กัน
อือฮึ
อย่างตัวนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวแบบ professional พวก workstation หรือมืออาชีพใช้กันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น
อืม
ซี พี ยู Threadripper Pro เนี่ย มันจะเป็น ซี พี ยู เฉพาะทางเลย
อ่า
คือคนที่ทำงานจริงๆใช้งานจริงๆ
แน่นอน ไม่ใช่คนเล่นเกมแน่นอน
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ เพราะมันขีดความสามารถของมันเนี่ยมันมันไปอีกระดับหนึ่ง มันไปอีกระดับหนึ่ง
อืม อันนี้คือสามสิบสอง core
ธรรมดาทั่วไป ใช่ครับ
หกสิบสี่ thread คือซี
ใช่ครับ
พี ยู เกมก็สี่ core หก core
แปดคอ
แต่อย่างมากก็สิบสองเนาะ
เหลือเฟือแล้วใช่ใช่
อันนี้ ซี พี ยู ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ประมาณ
ซี พี ยู ตัวนี้ก็เกือบเกือบแสนครับ
เกือบเกือบแสนโอ้โห
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าน่าจะสั่งพิเศษมาเลยเนาะเพราะปกติไม่น่าจะสต็อก
ฮะ ของของ <laughs> ปกติเรามีอยู่แล้ว
เอามีอยู่แล้วที่ร้านด้วย
เราเราเราจะมีสต็อกของเราตรงนี้บ้างบางส่วน
อ๋อ
เพราะว่าจะมีกลุ่มลูกค้าตรงนี้
อ่าคือต้องบอกว่าจริงๆทางร้านก็อาจจะ
อยู่
ภาพภาพที่เห็นในโซเชียลอาจจะเป็นแบบ
อือฮึ
gaming
gaming <laughs> ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วก็มีลูกค้าแวะเวียนมาประกอบใน Workstation เยอะ
เยอะใช่ครับใช่ครับ ก็จะมีกลุ่มลูกค้าอ่าที่ทำงาน
นะครับ
ทรี ดี ทำงานคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆเนี่ยเยอะจะเป็นที่รู้จักกัน
อ๋อเยอะ แล้วอย่างเครื่องนี้ล่ะพี่เขาเอาไปทำอะไรพี่
เครื่องนี้เนี่ยเป็นบริษัทต้นๆในเมืองไทยที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์
ครับ อื
แล้วก็ลูกค้าของของของเครื่องนี้ก็จะมีอันดับต้นๆของเมืองไทยเหมือนกัน
ม คือผมตกใจมากทีแรกการ์ดจอข้างใน สามศูนย์เก้าศูนย์
สี่ใบ
สี่ใบคือใบเดียวก็แสนหนึ่งประมาณตีละแสนหนึ่งเนาะ
ใช่ครับแสนกว่า
ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้สี่ใบโอ้โห
ครับ
คือทีแรกก็เอ๊ะจะเล่นเกมผมเห็นคลิปที่พี่เอโพสต์ไปเนาะในในในเพจใน
ครับ
YouTube
ครับ
นะครับผมก็งงเอ๊ะทำไมเขาถึงต้องใช้การ์ดจอสี่ใบอ๋อพอได้ยินพี่เอเล่าแบบนี้ก็พอเข้าใจแล้ว
อือฮึ ครับส่วนใหญ่ฮะ
เพราะว่า จริงๆบางทีการ์ดจอมันไม่ใช่เอาไปแค่เล่นเกมอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างงานพวกซอฟต์แวร์หรือว่า ทรี ดี หรือ เอ ไอ ต่างๆ
ใช่
ก็จะใช้ตัว CUDA ข้างใน
ใช่
หรือแม้แต่ Ray Tracing ก็ตามประมวลผลด้วย
ใช่ครับ เร็วเร็วมาก
เร็วมากๆเห็นบอกลูกค้ามาลองแล้วถูกใจ
เร็วมาก ใช้ใช้เวลามาลองประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเป็นซอฟต์แวร์ของเขาเองตอนแรกเราก็หวั่นใจนะว่าเอ๊ะเครื่องบางเครื่องเนี่ยบางทีอาจจะไม่
อืม
compatible กับซอฟต์แวร์เขาแต่ถ้าเราศึกษาคร่าวๆกับเขาแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยคือลูกค้าที่ซื้อเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นฮาร์ดแวร์ด้วย
อ๋อ อ่าคือจะทำการบ้านมาระดับหนึ่ง
เพราะ ใช่เขาทำการบ้านมาระดับหนึ่งเรามีการพูดคุยกันเสร็จปุ๊บผมก็บอกมาได้เลยผมก็เอาผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงซอฟต์แวร์เขาเป็นยังไงว่า
ครับพี่
run กับเครื่องได้ไหม
อืมเพราะบางทีความต้องการเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าก็ต้องมามาคุยกับร้านด้วยเนาะจะได้จัดให้มันเหมาะสมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างตัวตัวแรมอันนี้ แน่นอนแปดแถวเป็น Quad Channel อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ใช่ไหมพี่เป็น
ใช่ครับ
อี ซี ซี ด้วยเท่าที่ผมดูสเปคมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้มันมันชี้วัดได้เลยนอกจาก ซี พี ยู ที่เป็นตัว Professional แล้ว
ครับ
ตัวแรมเองก็จะเป็นแรมที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานคือ Error น้อยที่สุดเนาะอี
ใช่ครับใช่ครับคือ
ซี ซี นะครับ
ตัดปัญหาเรื่องการประมวลผลที่จะทำให้เครื่องค้างหรือเครื่องแฮงก์ไปได้เลย
อย่างบางทีผมตัดต่อวิดีโออยู่เอาแค่แบบ
อือฮึ
render ไปสักพักหนึ่งค้าง นี่จบเลย
ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นใช้พวกฮาร์ดแวร์พวกนี้ปัญหาพวกนั้นจะน้อยลงหรือว่าแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมครับพี่
อย่าง ใช่ใช่มันก็เป็นเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเราไปเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละฮะ
อืม บางทีเขาอาจจะซื้อเครื่องนี้ไปแล้วเขาทำงานงานเดียว <laughs> อาจจะได้ค่าเครื่องแล้วก็ได้ ส่วนชุดน้ำก็โอ้โหจัดเต็มมาก
คือเครื่องนี้ บิ๊ก
ครับพี่
ปกติการ์ดจอสี่ใบเนี่ยมันไม่มีเมนบอร์ดตัวไหนที่จะใส่ได้แล้ววิ่ง
โอ้
สิบหก เอก ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมถึงใช้เวลาในการเซตเนี่ยค่อนข้างนาน
อื
เพราะว่ามันเป็นสเปคเฉพาะทางจริงๆ
ม ครับพี่
แล้วอยากจะบอกบิ๊กว่างานเนี้ย ถือว่าเป็นเป็นงานใหญ่สำหรับเราและคิดว่าในในในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่เคยมีมั้ง ที่ที่ที่เห็นการ์ดจอสี่ใบแบบนี้
ถ้า เท่าที่ผมเห็นมาน่าจะยังไม่มีก็
ครับ
นี่เป็นสามศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
แล้วเป็นสี่ใบ
ครับ
แล้วก็โอ้โหจัดเต็มขนาดนี้ชุดน้ำชุดน้ำนี่เรียกว่ากี่ตอนครับพี่เนี่ยหนึ่งสองสาม
ชุดน้ำนี่เราใช้ของของเยอรมันนะของ อี เค ทั้งหมดเลย
ของอี เค โอ้โห
อีเค กับ Bit Power เป็นหลัก
Beast Power
ครับผม
อันนี้สามตอนสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ครับ หม้อน้ำทั้งหมดสามใบ
สามใบ
แล้วก็
พัดลม
แทงน้ำสองเป็นสองลูปเราแยกเราแยกการทำงานของการ์ดจอกับ
อ๋ อแท้งน้ำ อืม
ซี พี ยู กันเลย
อันนี้ ซี พี ยู วิ่งข้างบน
ใช่ครับใช่ครับ
การ์ดจอวิ่งข้างหน้า
ใช่ครับ
เอาอยู่นะพี่เนาะสี่สี่ตัวสบายสบาย
โอ้เหลือเฟือสบายครับ
สบายสบายนี่เลยแล้วก็มีอันนี้ถังพักน้ำคือไฟปรับได้ด้วยใช่ไหมครับพี่
สบาย ใช่ครับ
นี่มีรีโมท
ครับ
อ๋อเป็น controller ปรับได้
ฮะ
อ่าแต่จริงๆคนคนใช้งานพวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้ไฟ
ไม่ได้ใช้
แต่ไหนๆมันมีมาอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็ติดให้ลูกค้าไปเพราะมันบิ๊กมา
จัดซะหน่อย อ่า เผื่อบางทีเราเราเปลี่ยนเปลี่ยน mood ในการทำงานก็ก็ได้เหมือนกันตรงนี้
ใช่ครับ บางทีเครียดๆก็รีแลกซ์ฮะปรับบ้างอะไรบ้าง
ใช่ บางทีเพื่อนมาเที่ยวออฟฟิศห้องทำงานเรานะครับได้เหมือนกันตรงนี้สวยงามมากๆแล้วก็ตัวท่อตัวอะไรต่างๆอันนี้ทางร้านทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ ครับ ใช่ครับเราจะมีทีมงานของเราอีกทีมหนึ่ง
อ๋อ
ครับผม
โหสวยเนาะเป็นท่อแบบเรียกว่าโครเมียม
ฮะทองแดง
ครับพี่ทองแดง
ฮะ
แล้วก็
ทุบโครเมียม
ชุบโครเมียมสวยงามมากๆอ๋อทองแดงดังนั้นเรื่องของเครื่องมือในการดัดอะไรมันก็จะพิเศษกว่าที่เป็นท่อพลาสติก
ใช่ครับ ใช่ครับ จัดยากมากไม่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 ง่ายฮะงานนี้ไม่ง่าย
อืม เหมือนทำท่อแอร์เลยอย่างนั้นเลยอารมณ์นั้นเลยเนาะแล้วก็เคส
ครับครับ คือต้องเนี้ยบต้องมีฝีมือถ้าไม่งั้นเนี่ย มันบิ๊กลองดูเดี๋ยการโค้งการเดินท่อของพี่เนี่ยสไตล์พี่จะทำเนี่ยให้ลูกค้าพี่จะทำแบบงานเรียบๆให้มันดูหรู
อืม อ๋อ ดูแบบบางบางบางที่เขาจะเป็นลักษณะแบบเยอะๆแล้วก็บางๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็น
มันมันถ้าตรงนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายเทน้ำ
อ่า
เรื่องความร้อน
เท่าที่ผมสังเกตดูคือเหมือนให้ท่อมันมันน้อยที่สุดด้วย
ส่วนหนึ่งใช่เพราะงั้นต้องใช้ต้องมีการวางแผนต้องต้องทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่างมันต้องวางแผนต้องดูแล
โอ้โหเนียบเนียบมากครับพี่
เฉพาะระบบน้ำเนี่ยก็ แสน up นะ
ชุดแสนหนึ่ง
ใช่ครับแสน up
เห็นตัวค่าเครื่องต่างๆฮาร์ดแวร์ก็ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
ครับครับ
โอ้โห
เจ็ดแสนกว่าเกือบแปดแสน
เอาจริงๆเคสก็หมื่นกว่านะพี่ตัวนี้ทำดีใหญ่มากๆเลย
ใช่ใช่ คุณพี่ดูพัดลมพัดลมของพี่เนี่ย
อ่า
มีทั้งร้อยสี่สิบทั้งร้อยยี่สิบแล้วพัดลมของพี่เนี่ยเป็น
อ๋อ Noctua
เป็นอีกใช่
Industrial ด้วยก็คือจะเป็นตัวที่มีความทนทานสูง
ใช่ครับ ใช่
เงียบแล้วก็เย็น
ใช่
โอ้ อลังการมากครับพี่
ตัวนี้ power supply เราใช้การ์ดจอสี่ใบลงระบบน้ำเราใช้เป็น สองพันห้าสิบ วัตต์
สองพัน ตัวเดียวเอาอยู่
ใบเดียวเลย
สองพันห้าสิบ วัตต์
ฮะเพราะเราเราประมวลผลกันแล้วคุยกับทีมแล้วทุกอย่าง
แล้วอย่าง storage อย่างนี้ เขาเลือกใช้หรือว่าพี่เอเลือกให้เขาเป็นอะไรยังไงครับพี่ที่เก็บข้อมูล
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะ request มา
อ๋อแล้วแต่เขาความต้องการของเขาอืมก็ส่วนใหญ่ก็ได้เป็นพวกตัว
เพราะเขาเป็น ใช่ใช่ใช่
Pro เอส เอส ดี แบบเกรดทำงาน
ใช่ ใช่ครับใช่
ผมขอแอบ challenge นิดนึงได้ไหมพี่
ได้เลยครับเชิญเลย
ดูข้างหลังดีกว่า
ได้ครับ <laughs> เชิญเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวผมขอแอบดูข้างหลังเคสนิดหนึ่งนะครับเราจะเปิดดูกันเดี๋ยวพี่เออยู่ด้านนู้นก็ได้ครับพี่ นี่ ดูว่า มันจะเป็นยังไงการเก็บสายเนาะ นี่ฮะ อ่านี่การเก็บสายคือสายที่ใช้ก็จะไม่ใช่เป็นสายถักใช่ไหมพี่เป็นสายเดิมเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็จะมี
จะเน้นภาษาเดิมๆใช่ครับ
แบ่ง part ไว้ อย่างอันนี้ก็จะเป็น พวกพัดลมอันนี้ก็จะเป็นพวกดูจากลักษณะน่าจะเป็นการ์ดจอ
ครับเก็บยากมากฮะเก็บสายยากมากเพราะว่ามันเยอะมาก
เยอะมากจริงอันนี้ controller อ่า
ใช่ครับ
คือเท่าที่ผมดูก็จะแบ่งเป็นเป็นชุดๆใช่ไหมครับพี่แบ่งเป็น
ใช่ครับ
part part อ๋อก็โอเคนะ
เราจัดให้เป็นระเบียบแต่ละเครื่อง
เป็นเวลา maintenance จะง่ายอ่านี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จะมี controller ตัวเมื่อกี้ที่จะไว้ control
ใช่ครับ
นะฮะเป็น อาร์ จี บี นะครับอยู่ ด้านหลังเป็น เอ อาร์ จี บี ห้าโวลต์ด้วยโอ้
อือฮึ
โอเคเลยนะครับถึงแม้จะไม่ใช้สายถักแต่ก็ เป็นระเบียบอยู่ อะไร
คือคือเครื่องระดับนี้แล้วเราเราไม่อยากให้มีการดัดแปลง
อ่าเดี๋ยวมันอาจจะมี
เพราะว่า
defect
ใช่ครับ
เวลาใช้ไป
ใช่ครับใช่ครับ
หนักๆนะครับ โอเคเลยใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มได้ด้านล่างเผื่อแบบอนาคตนะครับ เอส เอส ดี ได้อะไรได้ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมาแอบดูสเปคใน BIOS นิดหนึ่ง
ได้ฮะอันนี้มันเป็น Linux นะ
เอาเป็น Linux อืม
ใช่เพราะลูกค้าจะใช้ Linux ในการทำงาน
จะไม่เหมือนแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือ Windows สิบ
ใช่
Windows สิบเอ็ด
ใช่ใช่คือคือเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ทำงานจริงๆ
ครับ
ไปใช้งานจริงๆแล้วก็ ประมวลผลเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มันเร็วเร็วมากจากลูกค้าที่มามา test แล้วเนี่ย เขาบอกว่าพี่โคตรเร็วเลยอะ
โคตรเร็วเลย
โคตรเร็วเลย
<laughs> แสดงว่ามันจะช่วยเขาประหยัดเวลาแล้วมันจะสามารถทำให้เขาเนี่ยมี
เร็วมาก
งานที่เพิ่มขึ้นได้
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันครับสเปค ว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว processor ครับ Ryzen Threadripper Pro สามเก้าเจ็ดห้ ดับเบิลยู เอ็กซ์ มี สามสิบสอง core
อือฮึ
แรมนี่ผมไม่ ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน <laughs> นะฮะ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะงงทำไม bus สองพันหกร้อย
ครับผม
มันจะเป็นแรมแรม อี ซีซี
อี ที ซีใช่ครับ
นะครับ
คือเรื่องเรื่องเรื่องบัสเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจแต่ขอความนิ่งและความเสถียรเป็นหลัก
อ่า ความเสถียรเวลาทำงานยาวๆต่อเนื่อง
ครับผมใช่ ใช่
นะครับ เดี๋ยวแอบดูตัวอุณหภูมิกันครับ
มาตรงนี้คุณบิ๊ก
ครับพี่
ดูด้านหน้าได้พี่ใส่
อ๋อ
อุณหภูมิไว้อยู่ด้านหน้า
เมื่อกี้แอบเห็น
ใช่ใช่
แอบเห็นตัววัดอุณหภูมิน้ำ
ใช่ครับอันนี้
อ๋อมีตรงนี้
ใช่นี่คืออุณหภูมิการ์ดจออันนี้คืออุณหภูมิ ซี พี ยู
อ่า เป็นอุณหภูมิของตัวน้ำ
ใช่ครับแล้วผมก็จะมี
นะครับ
flow meter ให้ลูกค้าเห็นว่าเอ้ยน้ำทำงานนะ สองใบ
โอ้อลังการ คือเราสามารถดูได้เลยว่าน้ำที่ไหลผ่านตัวปั๊มนะครับ
ใช่ครับ
เข้ามาที่การ์ดจอในอุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่ครับ คือเช็คระบบได้เลยว่าระบบเราทำงาน
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่พวกนี้บางทีเอ๊ะน้ำมันวิ่งหรือเปล่านะอะไรหรือเปล่านะก็คือเราเราลงรายละเอียดตรงนี้ไปทั้งหมด
เอ๊ะมัน เช็คแบบ manual ได้เลย
ใช่ครับส่วนหนึ่ง
โอ้โห เรียกว่าอลังการงานสร้างมากๆ ส่วนเรื่องรายละเอียดที่เห็นจะมีคลิปที่ปล่อยไป ใครอยากที่จะรู้รายละเอียดว่าเจ้าของเครื่องเขาเป็นใคร หรือว่าเอาไปใช้งานแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ย ก็ไปติดตามกันได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะมีขึ้นไว้ด้านบนเป็นคลิป
ได้ครับได้ครับติดตามได้ใช่ครับอันนี้ติดตามได้
อันก่อนที่พี่เอลงไปนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากจะโอเคแหละอาจจะงบไม่ถึง เก้าแสน ซึ่งมันสูงจริงๆ
อือฮึ
อยากจะมาประกอบคอมเนี่ย จริงๆในร้านคอมพิว
ครับ
นะครับ ก็สามารถทำได้
ครับ
ซึ่งผมก็แอบคุยกับพี่มาก่อนหน้านี้
อือฮึ
งบส่วนใหญ่ก็จริงๆไม่ใช่ สอง สาม สี่หมื่นนะ
อือฮึอือฮึ
เป็นหลักเกือบแสนก็มีใช่ไหมพี่
คือคืออย่างนี้พี่ พี่มองดูว่าการซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องหนึ่งเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งพี่ ที่บริษัทคอมพิวเตอร์มอเนี่ยต้องการคุยกับลูกค้าแล้วมีการพูดคุยว่าคุณไปใช้งานอะไรใช้งานประเภทไหนคือไม่ใช่จะจะแปดเก้าแสนอย่างนั้นไม่ใช่คือถ้าลูกค้ามีจุดประสงค์
อ๋อ คือ เรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลกันทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมมติผมเอาไปตัดต่อวิดีโอก็ทักมาได้เลยว่าเอ้ย
อ่าฮะ อ่า
อยากเอาไปทำงาน Premiere Pro สเกลประมาณ โฟร์ เคหกสิบ
อ่า
ความอะไรประมาณนี้
ครับงบประมาณเท่าไหร่ชี้แจงเรามาถ้าเกิดว่าบางทีก็เหมือนแซวนะพี่ผมมาทำงานตัดต่อมีงบสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> บางทีก็มี
เออจริงๆก็มีนะพี่ผมก็เห็นมาถามเนี่ยหมื่นห้าเอาไปใช้
มี มัน
ตัดต่อคลิป stream อย่างนี้ก็มีแต่ก็
เออ มันไม่ได้บางทีมันไม่ได้
เรามาคุยกันดูก่อนนะครับเผื่อจะบิดตรงนู้นปรับตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่บางทีซื้อเครื่องเจ็ดแปดหมื่นไปทำงาน
ครับ
Word Excel เล่นอินเทอร์เน็ต
อืมมันก็
มันก็จบมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยคุณซื้อหมื่นกว่าบาทก็พอแล้ว
ใช่
อย่างเงี้ยคือมันต้องมีการพูดคุย
เรียกว่าทำตามความต้องการของลูกค้าแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยมาแบบนู้นแบบนี้อาจจะเหมาะสมไม่เหมาะสมเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละฮะ
ได้ครับ สุดท้ายฝากร้านนิดนึงครับพี่ Compute and More ตอนนี้มีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างนอกจากหน้าร้านอ่ะโอเคมี
ครับผม
Facebook ใช่ไหมครับพี่แล้วก็เว็บไซต์ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
เว็บ Facebook เว็บไซต์ ไลน์แอป
ไลน์แอดด้วยอ๋อ
ใช่ครับ เรามีครบหมดก็มีอะไรก็ทักทายเข้ามา
เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้นะครับช่องทางติดต่อของทาง Compute and More
ครับผม
นะครับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณทางพี่เอด้วยที่สละเวลามาให้
ครับผม ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เครื่องนี้ถือว่าเป็น ผมไม่ได้เห็นเครื่องราคาแบบนี้มานานแล้วฮะนี่น่าจะเป็นหนึ่งใน สามสี่ ปีเลย ถือว่าเป็นเซตที่โหดมากและแน่นอนมันไม่ใช่คอมที่เอาไปเล่นเกมหรอก
ครับ
มันยังมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากจะประกอบคอมแบบ high-end แบบนี้ หรือต้องการแบบไหนลองมาปรึกษาทางร้านได้
ยินดีครับแล้วก็เครื่องนี้ผมผมถือว่าเป็นเครื่องที่
โหดจริงๆ
โหดสำหรับเราแล้วก็เป็นงานหินสำหรับเราอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ออกมาดูดีนะครับพี่
ครับผม
ออกมาดูดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ครับผม
perfect เลย แต่ว่าอาจจะต้องใช้คนขนไปหลายคนหน่อย เครื่องใหญ่มากจริง ๆ แต่ว่า
ไม่ต่ำกว่าสามคนนะเดี๋ยวนี้ที่ต้องไปส่งลูกค้า
อ๋ออลัง
จะต้องไปส่งไปติดตั้งให้ให้อีกที
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามทางช่องทางของ Compute and More อย่าง Facebook แล้วก็ช่องทางอื่นๆ
ใช่ครับได้ครับ
เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับมิก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ในวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าจะมีอะไรเด็ดๆอีกนะครับ รอติดตามที่ช่องทางของ ADBIG ไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ สวัสดีครับ